สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
ตอนนี้ลิซ่า run ทุกรายการแล้วมั่ง ไม่ว่าจะสำรวจรายการอะไร มักจะมีชื่อลิซ่าติดอันดับตลอดล่าสุด มีรายการสำรวจกระแสดาราเกาหลีที่เป็นที่ชื่นชอบมากที่สุด แยกตามแต่ละประเทศข้อมูลมาจากการสำรวจกระแสเกาหลีในต่างประเทศปี สองพันยี่สิบสาม เรามาดูประเทศที่ลิซ่าติดอันดับ ประเทศแรกเป็นประเทศแม่คือ ประเทศไทยลิซ่าได้ติดอันดับที่ สาม ฝรั่งเศสได้อันดับ สี่ ออสเตรเลียได้อันดับ ห้า และประเทศซาอุดีอาระเบียก็ได้ติดอันดับ ห้า มาเหมือนกัน นะ ตอนนี้ลิซ่ากำลังมาแรงและคาดว่าจะไต่ขึ้นเรื่อยๆ ขนาดตอนนี้ยังไม่ค่อยมีผลงาน แต่ติดอันดับสู้กับวงและไอดอลชายได้ เป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่สถิติน้องลิซ่าสามารถสู้กับวงและไอดอลผู้ชายได้ ถือว่าลิซ่านี่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว เรามาต่อกันที่เรื่อง Spotify ลิซ่ามีผู้ติดตามบน Spotify ทะลุถึง ห้าจุดแปด ล้านคน กลายเป็นศิลปินเดี่ยวหญิง เคป๊อป ที่เร็วที่สุด ที่บรรลุเป้าหมายนี้ ซึ่งแซงหน้าไอยูไปแล้ว ในช่วงเวลา แปด วันที่ผ่านมา ลิซ่ามีผู้ติดตาม Spotify ทะลุไปถึง หนึ่งแสน คน ซึ่งทำให้มีผู้ติดตามได้ หนึ่งแสน คนเร็วที่สุด ถึงแม้ว่าลิซ่าจะไม่มีเพลงใหม่ก็ตาม เพราะตอนนี้แม้ไม่มีผลงานแต่กระแสจะมีตลอด เรามาต่อกันที่ยาสีฟันเดนทิสเต้ ที่ตอนนี้กลายมาเป็นสินค้าที่รู้จักไปทั่วโลกแล้ว การที่ดรแสงสุขพิทยานุกูล ได้เลือกลิซ่าให้เป็น brand ambassador ของยาสีฟันเดนทิสเต้นั้น ถือว่าได้รับความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งทำให้เดนทิสเต้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จึงทำให้ดรแสงสุขพิทยานุกูลได้รับรางวัล Entrepreneurial Marketing Award ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยศูนย์ Philip Kotler เพื่อการตลาดอาเซียน การมอบรางวัลนี้เป็นส่วนหนึ่งของการประชุม เอ็ม พี ซี โดยผู้มอบรางวัลนี้ได้กล่าวว่า ดรแสงสุขสมควรได้รับรางวัลนี้ เพราะว่าเขาได้ทำการตลาดถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมาก จากที่เขาได้รับเลือกลิซ่าและลิสามโนบาล เป็น brand ambassador ยาสีฟันมันทำให้สินค้าดึงดูดในระดับพรีเมียม เอาจริงคนที่ได้ร่วมงานกับลิซ่ามักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การเลือกลิซ่าเป็น brand ambassador นั้นถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ